การมอบทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนที่ได้รับเหรียญเรียนดี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน หนึ่งร้อยหก ทุน รวมเป็นเงินทั้งสิ้น สามแสนเจ็ดหมื่นแปดพัน บาท มีรายชื่อนักเรียนดังนี้ นักเรียนที่ได้รับเหรียญทองและทุนการศึกษา ห้าพัน บาท ผลการเรียนเฉลี่ย สี่จุดศูนย์ศูนย์ จำนวน สิบสาม ทุน ได้แก่ หนึ่ง เด็กหญิงเต็มระดาเอี่ยมเจริญชัยกุล สอง เด็กหญิงนันพัฒน์ ปิยปัญจนิต สาม เด็กหญิงกฎชพันธ์ อัฐลังรอง สี่ เด็กหญิงชยานิต เมียขุนทศ ห้า เด็กหญิงธัญธร เจนกุลประสูติ หก เด็กหญิงเปมิกา ตันติสำริด เจ็ด เด็กชายกมลสวัสดิ์ สุขสวัสดิ์ แปด นายธนกรเชิดเชื้อ เก้า นางสาวชนิสรามีชัย สิบ นางสาวอภิญญาสุขสวัสดิ์ สิบเอ็ด นายอินดี้ผิวเกลี้ยง สิบสอง นางสาวปานิสาอ่อนสมัย และ สิบสาม นางสาวณัฐวลันเอี่ยมเศรษฐี นักเรียนที่ได้รับเหรียญเงินและทุนการศึกษา สี่พัน บาท ผลการเรียนเฉลี่ย สามจุดเก้าหก ถึง สามจุดเก้าเก้า จำนวน สามสิบสี่ ทุน ได้แก่ หนึ่ง เด็กหญิงบาจิกา กาลินกิน เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าเก้า สอง เด็กชายพงพร เหลียวพัฒนพงศ์ เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าเก้า สาม นายธนกรรอดด้วยธรรม เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าเก้า สี่ เด็กหญิงภาวินี ปมโนธนาสิน เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าแปด ห้า เด็กหญิงพัชพรแจ่มใส เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าแปด หก เด็กชายธนยศนินแก้ว เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าแปด เจ็ด เด็กหญิงนิชาภาปานลักษณ์ เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าแปด แปด เด็กหญิงอชิรยามูลงาม เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าแปด เก้า เด็กหญิงกวินธิดาไตรเพิ่ม เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าแปด สิบ เด็กหญิงชนันชิดาธิระวรธรรม เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าแปด สิบเอ็ด เด็กหญิงพิมพิดาชื่นชูศิลป์ เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าแปด สิบสอง เด็กชายพัสกรเพชรผ่อง เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าแปด สิบสาม เด็กหญิงกรวรรณจันสุขเจริญจินดา เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าแปด สิบสี่ เด็กหญิงปิ่นทองส่งสุข เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าแปด สิบห้า เด็กชายชยพลทองมา เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าแปด สิบหก เด็กหญิงกัญญรัตน์เวือนประโคน เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าเจ็ด สิบเจ็ด เด็กหญิงกีรติเดชหนู เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าเจ็ด สิบแปด เด็กหญิงทานตะวันดาวาด เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าเจ็ด สิบเก้า เด็กหญิงนิรดีรักบำรุง เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าเจ็ด ยี่สิบ เด็กหญิงปพิชยาศรีหาชัย เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าเจ็ด ยี่สิบเอ็ด เด็กหญิงพีรดารักษาสิทธิ์ เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าเจ็ด ยี่สิบสอง เด็กหญิงณพิษโอสถาพงการ เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าเจ็ด ยี่สิบสาม เด็กหญิงวิรภาดา เพชรโยธิน เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าเจ็ด ยี่สิบสี่ นางสาวทิพย์อาภาลีมะทวีกูล เกรดเฉลี่ย สาม จุดเก้าเจ็ด ยี่สิบห้า นายกันตพลเกิดสิริ เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าเจ็ด ยี่สิบหก นายกฤทธินวมจริต เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าเจ็ด ยี่สิบเจ็ด นายธนกฤษเชิดเชื้อ เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าเจ็ด ยี่สิบแปด นายวัชรินทร์สอนสืบ เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าเจ็ด ยี่สิบเก้า เด็กหญิงกัญญาวีแก้วนุช เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าหก สามสิบ เด็กชายปรินพัฒน์ ลาภเจริญพร เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าหก สามสิบเอ็ด เด็กหญิงรัตติบูลพาดี เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าหก สามสิบสอง เด็กหญิงเขมิสราบัวบก เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าหก สามสิบสาม เด็กชายปัทภีศิลปี เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าหก สามสิบสี่ นางสาวณัชชาชุลีวัน เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าหก นักเรียนที่ได้รับเหรียญทองแดงและทุนการศึกษา สามพัน บาท ผลการเรียนเฉลี่ย สามจุดเก้าศูนย์ ถึง สามจุดเก้าห้า จำนวน ห้าสิบเก้า ทุน ได้แก่ หนึ่ง เด็กหญิงกมลพรสวัสดิผล เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าห้า สอง เด็กหญิงกฎชกรคำศรีแก้ว เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าห้า สาม เด็กหญิงนันพัฒน์ศรีจันทร์ เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าห้า สี่ เด็กหญิงจันทการมากมี เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าห้า ห้า เด็กชายชยพัฒน์ทองมา เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าห้า หก เด็กหญิงเขมิกาจูประเสริฐ เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าห้า เจ็ด นางสาววัชชนลาวัง เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าห้า แปด นางสาวณัฐกฤตาเจริญทิม เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าห้า เก้า นายต้นวง พิชยชัยประเสริฐ เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าห้า สิบ นางสาวกัญจรัฐา ธนวัฒน์ปนพร เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าห้า สิบเอ็ด เด็กหญิงณภัสสร บวรพินโย เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าสี่ สิบสอง เด็กหญิงยาดา คงถาวรวงศ์ เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าสี่ สิบสาม เด็กหญิงวรวลันเนื่องศรี เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าสี่ สิบสี่ เด็กหญิงปรีดารา เสถียรนพเก้า เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าสี่ สิบห้า เด็กชายจิรพัฒน์บัวลา เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าสี่ สิบหก เด็กหญิงธนชพร อาจวิชัย เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าสี่ สิบเจ็ด เด็กหญิงพิชยาวีหวังโซะ เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าสี่ สิบแปด เด็กหญิงณฤทัยนาคสถิต เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าสี่ สิบเก้า เด็กหญิงชัญญานุชพรหมบุตร เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าสี่ ยี่สิบ เด็กหญิงปริยาพร ฉัตรสกุลปัญญา เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าสี่ ยี่สิบเอ็ด นางสาวณัฐนนท์เสนานุช เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าสี่ ยี่สิบสอง นางสาวจิตรพี ปัญจลาภสกุล เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าสี่ ยี่สิบสาม เด็กหญิงไอ ไทม์สิริสิทธิกร เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าสาม ยี่สิบสี่ เด็กหญิงภวิตาพิรุณจิต เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าสาม ยี่สิบห้า เด็กหญิงณัฐิกากาบเกิด เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าสาม ยี่สิบหก เด็กหญิงณภกมลสิกนนท์ เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าสาม ยี่สิบเจ็ด เด็กชายนาราพัฒน์จำปีพันธ์ เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าสาม ยี่สิบแปด เด็กหญิงเกษราศรีนวลจันทร์ เกรดเฉลี่ย สามจุด เก้าสาม ยี่สิบเก้า เด็กหญิงซาวิยามาลิซ้อน เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าสาม สามสิบ เด็กหญิงณัฐวราพลโยธา เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าสาม สามสิบเอ็ด นางสาวธนพรคล้ายสวัสดิ์ เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าสาม สามสิบสอง เด็กหญิงอารณีโออนันต์ เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าสอง สามสิบสาม เด็กหญิงศศิชาผลเจริญ เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าสอง สามสิบสี่ เด็กชายกันนภักดิ์ จินดาประเสริฐ เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าสอง สามสิบห้า เด็กหญิงบวรลักษณ์ รอดพ่าย เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าสอง สามสิบหก เด็กหญิงขวัญข้าว เทพพุทธา เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าสอง สามสิบเจ็ด เด็กหญิงธนชพร อิ่มละไม เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าสอง สามสิบแปด เด็กชายธีรพัฒน์ ปานชวี เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าสอง สามสิบเก้า เด็กหญิงเพชรพันนี เสถียรวารี เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าสอง สี่สิบ เด็กหญิงชยาดา รักสิริ เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าสอง สี่สิบเอ็ด เด็กหญิงนันพัฒน์ จิตสวัสดิ์ เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าสอง สี่สิบสอง นางสาวชลิตา โซเฮง เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าสอง สี่สิบสาม นางสาวภาวิตรา นินขาว เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าสอง สี่สิบสี่ นางสาวนภัสศรีอักษร เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าสอง สี่สิบห้า นางสาวเอื้ออารีอักษร เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าสอง สี่สิบหก นางสาวโอบอ้อมอักษร เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าสอง สี่สิบเจ็ด เด็กหญิงอัชราพร ไสรพันธ์ เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าหนึ่ง สี่สิบแปด เด็กหญิงจารุพิชยา ริสุนทร เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าหนึ่ง สี่สิบเก้า เด็กหญิงกนิษา พิพัฒน์ธรรมพร เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าหนึ่ง ห้าสิบ เด็กชายพัฒน์ผลทวิน เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าหนึ่ง ห้าสิบเอ็ด นางสาวเมลพัฒน์ จิตกล้าปิติพัฒน์ เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าหนึ่ง ห้าสิบสอง นางสาวอัญชิสาอมรปาน เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าหนึ่ง ห้าสิบสาม นางสาวจนิสตาวงทน เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าหนึ่ง ห้าสิบสี่ เด็กชายวรันทรสมจิต เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าศูนย์ ห้าสิบห้า เด็กชายชุน เขมวิรัตน์ เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าศูนย์ ห้าสิบหก เด็กหญิงวรินดา พินิจกุล เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าศูนย์ ห้าสิบเจ็ด เด็กหญิงพรณัชชานันท์ ศึกสถาน เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าศูนย์ ห้าสิบแปด เด็กหญิงพรพิชา แก่นกระโทก เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าศูนย์ และ ห้าสิบเก้า นางสาวซาฟิน่า ลีเลาะ เกรดเฉลี่ย สามจุดเก้าศูนย์ การมอบทุนการศึกษาสำหรับนักเรียนเรียนดีตามโครงการห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ วิจัยและเทคโนโลยี ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน เจ็ด ทุน รวมเป็นเงินทั้งสิ้น หกหมื่นสองพันห้าร้อย บาท มีรายชื่อนักเรียนดังนี้ หนึ่ง เด็กหญิงสรัญรัตน์เกิดแสง ม หนึ่งทับแปด ได้รับทุนจำนวน แปดพันห้าร้อย บาท สอง เด็กหญิงสุรีรัตน์มงคลคูณ ม หนึ่งทับแปด ได้รับทุนจำนวน แปดพันห้าร้อย บาท สาม เด็กชายเมธาวิน มุจนะมนทิน ม สองทับแปด ได้รับทุนจำนวน แปดพันห้าร้อย บาท สี่ เด็กหญิงพีรดาศรีสุระ ม สองทับเก้า ได้รับทุนจำนวน แปดพันห้าร้อย บาท ห้า เด็กหญิงนันนภัสศรีจันทร์ ม สามทับเก้า ได้รับทุนจำนวน แปดพันห้าร้อย บาท หก นางสาวอาทิตยากาใจ ม สี่ทับแปด ได้รับทุนจำนวน หนึ่งหมื่น บาท เจ็ด นางสาวพาดาวัน โชติหิรัญคงวุฒิ ม ห้าทับเจ็ด ได้รับทุนจำนวน หนึ่งหมื่น บาท